ก่อนที่จะเริ่มคลิปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามากดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับผมนะครับ ในที่สุดเราก็ถึง 100 sub แล้วนะครับ ต่อไปเป้าหมายของเราต่อไปก็คือ 1,000 sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ beyblade ออกมาให้เยอะๆนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็ใครพร้อมดูวิดีโอแล้วก็ไปกันเลย กราบสวัสดีให้มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมคนเดิมนะครับ Twin bey นะครับวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะนำเสนอกันในวันนี้ครับ beyblade นั้นมีชื่อว่า Eclipse ครับ Eclipse เนี่ยเป็น beyblade สาย balance นะครับซึ่งจะไม่ชนะทางสายใดทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าจะไม่แพ้ทางสายใดทั้งสิ้นเช่นเดียวกันครับก็ขึ้นอยู่คนใช้ว่าสามารถดึงพลังของ Eclipse ได้ขนาดไหนนะครับก็คนที่ใช้ Eclipse ในโลกของ Beyblade Burst ตอนนี้นะครับมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับคนนั้นมีชื่อว่า เขาไนท์เฟลนะครับปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาค Super Z ของเรานะครับก็ตอนนั้นเป็นตอนที่เอก้าบุกไปปราสาทฮาเดสนะครับแล้วก็ต้อง เอาชนะ beyblade 2ตัวในสนามให้ได้ครับไม่งั้นจะโดนกระแพงทับตายนะครับก็ไอก้าก็สามารถผ่านมาได้ครับและไอเจ้านี่ก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับแล้วก็สังเกตว่าเบสองนี้มันรวมร่างกันได้นะครับก็เลยเอามารวมร่างกันกลายเป็น Eclipse นะครับแล้วก็ไปทำการท้าสู้กับไอก้าแล้วก็โดนตบนะครับทั้งที่ ปู เบโคตรอย่างเท่นะครับแต่ว่าแพ้นะครับก็ถือว่าแย่สุดครับ อุตส่าห์รวมร่างกัน2ตัวก็ยังแพ้อะคิลิสอยู่ดีนะครับถือว่า ดีจริงๆนะดีจริงๆเลยทางเราทำแบบนี้ได้ไงนะครับถือว่าแย่สุดนะ ก็ ก่อนที่เราจะไปดูร่างของ Eclipse เนี่ยเราต้องมาพูดถึงร่างแยกของ Eclipse ก่อนนะครับก็ร่างแยกของ Eclipse มีอยู่ด้วยกัน2ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ เราเริ่มที่ของ God ก่อนเลยดีกว่าครับร่างของ God เนี่ย Eclipse เนี่ยมีร่างของ God ด้วยนะครับก็ร่างของ God เนี่ยตัวแรกนะครับ อาร์เทมิสครับ อาร์เทมิสเนี่ย ไม่มี combo มาให้ครับอันนี้ต้องคิดเองนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใส่อะไรนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอพอลโลครับให้มาอาร์เทมิสเนี่ยเป็นขวานะครับส่วนอพอลโลเป็นซ้ายนะครับซึ่ง2ตัวนี้สามารถรวมร่างกลายเป็น duo eclipse นะครับ duo eclipse จะมี combo ที่ให้มานะครับจะเป็น เหล็ก7นะครับแล้วก็ Flame Star นะครับแล้วก็ Driver เป็น Unite ซึ่งถือว่าใช้ได้ครับแต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับก็2ตัวนี้สามารถรวมร่างกันได้นะครับกลายเป็น duo eclipse นะครับอาร์เทมิสกับอพอลโลเนี่ยซึ่งผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวแล้วอย่าเปลี่ยนกลับไม่งั้นมันจะหลวมนะครับผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ถามว่ารวมร่างไปเก่งไหมก็ งั้นๆ <laughs> ถือว่าเฉยๆนะครับไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมรู้สึกเฉยๆมากนะครับ แล้วก็มันจะมีร่างของโชแซนะครับ ซึ่งปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาค Super Z ที่ไอเขาไนเฟลไปเอามานะครับ ก็ จะเป็นโชแซอาร์เทมิสนะครับกับโชแซอพอลโลนะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะใช้ driver อย่างเดียวกันนะครับ เป็น driver มูเกนนะครับ ซึ่ง driver อันนี้ถือว่าโคตรแย่นะครับ <laughs> เรียกว่าแม่งแทบไม่มีคนใช้อ่ะคือแบบ driver มันอ่อนมากใช่ป่ะคือแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดอ่ะแล้วตอนนี้ครับสามารถรวมร่างกลายเป็นโชแซ Duo Eclipse ได้นะครับ ก็ ถอด 2 ซีกนะครับ มาต่อรวมกันนะครับ กลายเป็น โชแซ Duo Eclipse นะครับ ซึ่งจะสามารถเลือกได้ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำเป็นขวานะครับ เพราะว่าซ้ายมันเปราะบางเกินไปนะครับ แล้วก็จะมี combo ที่ให้มาด้วยนะครับ combo ที่ให้มาเนี่ย disc เนี่ยจะเป็น 11 นะครับ แล้วก็ frame ที่ให้มาครับเป็น frame turn นะครับ ซึ่ง frame turn ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ต้องเล่นให้เป็นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ driver ที่ให้มาครับเป็น Sapphire นะครับ ซึ่ง Sapphire ก็โอเคครับ ไม่แย่นะครับถามว่าร่างนี้เก่งไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ก็พอๆกับ Duo Eclipse ร่าง God นั่นแหละก็ เฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ แต่ถามว่ามันมีกิมมิคที่เท่ไหมมันก็เจ๋งอะเพราะว่า beyblade 2ตัวมันรวมร่างกันเป็นตัวเดียวนะเว้ยคือแบบสุดยอดป่ะแบบไม่เคยเห็นกิมมิคขนาดนี้มาก่อนอะแต่ว่าถามว่าเก่งไหมคือไม่เก่งครับทาราวีทำแบบมาให้เป็นกิมมิคเท่ๆเฉยๆนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Eclipse ของเราในวันนี้นะครับสำหรับยอดคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม